สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ตั๊กศิริพรปวดใจ สถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นเหตุ อีกหนึ่งนักร้องนักแสดงมากความสามารถอย่างตั๊กศิริพร ที่มีผลงานหน้าจอไว้มากมาย มีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก และอีกหนึ่งช่องทางติดตามเธอคือในโซเชียลอินสตาแกรม อย่างล่าสุดเธอโพสต์ถึงวันเกิดของคุณแม่ ระบุว่าวันนี้วันเกิดแม่อ้อย แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถไปหาแม่ได้ มันปวดใจเนาะแต่เพื่อความปลอดภัย เราต้องอดทนไว้ก่อน ขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้แม่ปลอดภัยจากโควิดนะคะ เราต้องผ่านมันไปให้ได้ รอวันที่เราจะได้ไปมาหาสู่กันได้แบบปกติ คิดถึงแม่และน้องจับใจ อดทนและสู้ๆค่ะ ส่วนตัวหนูก็หมั่นดูแลตัวเองให้ดีเช่นกัน และจะหมั่นทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้ที่ลำบากโควิดระลอกที่หนึ่ง สอง สาม นี้ ก็ได้ช่วยเหลือผู้คนตามกำลังของเรา เท่าที่มนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งจะทำไหว และจะทำต่อไป จนกว่าโควิดจะหมดไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ